มีป่าโกงกางเล็กๆผืนหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตทับซ้อนกับที่นสลที่เป็นกุโบ ซึ่งเป็นที่ฝังศพของชาวมุสลิมมาแต่โบราณ กลับพบว่ามีชาวบ้านเข้าไปจับจองปลูกที่อยู่อาศัยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ล่าสุดปปช.จังหวัดภูเก็ตร่วมกับภาคส่วนราชการและสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต เข้าดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบที่ถูกต้อง และใช้เป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาทับซ้อนในพื้นที่
ตรงนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นรอยที่เขาเข้าไปด้านใน
นี่เป็นอีกครั้งที่นางสาวณปภัส เศรษฐบุภา ประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ตเข้ามาที่ป่าชายเลนบ้านอ่าวมะขามหมู่ที่ 7 ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อติดตามดูว่าจะมีการบุกรุกพื้นที่เพิ่มเติมอีกหรือไม่
ถามว่าทำไมจิ๊บมาลุยในเรื่องของป่าชายเลน เดิมอ่ะบ้านจิ๊บอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้วเกิดที่นี่แล้วเราก็เป็นเด็กสมัยก่อนจริงๆประเภทเสาร์อาทิตย์กลับบ้านแล้วไปอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามป่าแถบนี้เราก็มาเดินหาหอยหาปูกันอยู่ในสมัยก่อน วันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสตรงนี้แล้วเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเรามีความรู้สึกตกใจว่าทำไมป่าที่เราเคยเห็นมันอุดมสมบูรณ์สมัยเราเด็กๆมันมีแต่บ้านคนแล้วมันก็เริ่มที่จะคืบไปเรื่อยๆพอเราเริ่มเข้ามาในพื้นที่นี้ตั้งแต่ปี 2565 เราเห็นป่าแหว่งละ
ป่าชายเลนพื้นนี้ทับซ้อนกับที่สาธารณประโยชน์นสร เนื้อที่3ไร่3งาน69ตารางวา ซึ่งเป็นที่ฝังศพของคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือที่เรียกว่ากูโบ ปัจจุบันมีชาวบ้านที่ไร้ที่ดินมาปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนทั้งหมด7ครัวเรือน พื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีปัญหาในเรื่องการบุกรุกที่ดินหลากหลายรูปแบบ บางพื้นที่บุกรุกเพื่อทำกิน บางพื้นที่บุกรุกด้วยวิธีทางกฎหมายเช่นการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ ทั้งพื้นที่เขาและติดทะเล บางพื้นที่ใช้เอกสารสิทธิ์และสิ่งปลูกสร้างยึดชายหาดสาธารณะทางอ้อม ชายหาดที่แหลมยามูตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตมีการก่อสร้างวิลล่าหรูบนเอกสารสิทธิ์เกือบเต็มพื้นที่ ทางหลวงหมายเลข 4003 สุดเพียงแค่ทางขึ้นเขาซึ่งเป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์ ถนนลาดยางมะตอยในสุมไผ่ซึ่งอยู่ในพื้นที่วิลล่าหรูนี้เป็นทางสาธารณะลงหาดของแหลมยามู น้อยคนที่จะรู้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยว ยกเว้นคนในพื้นที่เท่านั้น ชายหาดแหลมยามูจึงเสมือนชายหาดส่วนตัวไปโดยปริยาย เหตุการณ์ผู้เช่าวิลล่าหรูชาวสวิตเซอร์แลนด์ทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงคนไทยที่ไปเดินเล่นชายหาดและไปนั่งพักเหนื่อยที่บันไดทางลงชายหาดของวิลล่าแนวคิดเรื่องที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกัน จึงได้รับความสนใจขึ้นมาอีกครั้ง
จะให้ทางหน่วยงานรัฐเข้ามาดำเนินการไหมช่วยเหลือไหมถ้าไม่ช่วยเหลือก็จ้างไปแต่คุณต้องออก
ที่ตรงนี้เป็นป่าช้าทั้งแปลงป่าช้าทั้งแปลงอาจจะที่ประชุมอาจจะบอกว่าตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือบางส่วน ประมงพื้นบ้านอ่ะ
นายสุวัสดิ์ สวรันผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับฝ่ายปกครอง
ทั้งแปลงเล็กๆด้วย
ฝ่ายท้องถิ่น
ทีนี้มันก็ทยอย
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 10 กรมทรัพยากรทางทะเล และสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต ร่วมมือกันเพื่อสร้างโมเดล หรือต้นแบบการแก้ไขปัญหาการบุกรุกในพื้นที่ทับซ้อนที่มีประชาชนเข้ามาอยู่อาศัย นายสุวัสดิ์ สวรันผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดภูเก็ตระบุว่าหัวใจสำคัญของโมเดลนี้คือการบังคับใช้กฎหมาย และการแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สำคัญคือการวางมาตรการป้องกันกลุ่มทุนเข้ามาถือครองในอนาคต
ก็เราได้รับรู้ข้อมูลนะครับว่ามันมีชาวบ้านนะครับมาบุกรุกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รวมถึงที่ดินที่เป็นนสลด้วยนะครับ แล้วก็คาบเกี่ยวกับพื้นที่ของป่าชายเลนนะครับ ซึ่งมีอยู่ 6-7 ครัวเรือนนะครับที่มาบุกรุกนะครับ โดยแนวทางที่เราจะทำเป็นโมเดลนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็จะบังคับใช้กฎหมายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เราจะหาแนวทางว่าจะหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาหาทางออกร่วมกัน นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับมาเป็นโมเดล แล้วก็จะขยายในส่วนของพื้นที่นะครับ ทั้งที่ส่วนของป่าชายเลนนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ดินที่เป็นนสลด้วยนะครับ ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับ
ขณะที่ตัวแทนเทศบาลตำบลวิชิตบอกว่า ส่วนสุสานอาจขอเปลี่ยนสภาพพื้นที่ในบางส่วนเพื่อใช้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ร่วมกันอย่างชัดเจน
ถ้าโมเดลเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้ามีการ เปิดให้เป็นสาธารณะให้คนทั่วๆไปเข้ามาใช้เนี่ยมันจะ ได้เริ่มเพิ่มเรื่องของการตรวจตาการเข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันอะไรเงี้ยถ้าให้หน่วยงานรัฐหน่วยงานเดียวเข้ามาตรวจตาอยู่เป็นประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะครับ ก็คือถ้าเปิดให้ชุมชนทำ เข้ามาร่วมมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยครับคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ ช่วยดูแลแล้วก็ส่วนที่มีอยู่แล้วนะมันจะได้ถูกขึ้นทะเบียนกำกับควบคุมไว้ด้วยครับ
ประธานสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต สะท้อนปัญหาของจังหวัดภูเก็ตที่ปัจจุบันทุนต่างชาติมีความต้องการถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินของภูเก็ตโดยเฉพาะพื้นที่ใหม่ที่ถูกบุกรุกเสี่ยงตกเป็นของต่างชาติและกลุ่มทุน
ต่างชาติมาอยู่แบบ long term แล้วก็หาพื้นที่ด้วยวิธีการต่างๆ ฉะนั้นพื้นที่ลักษณะนี้เป็นพื้นที่รุกใหม่ที่มีราคาที่สูงและมีความหอมหวานมาก ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
พื้นที่แปลงนี้จะกลายเป็นของนายทุนไหมครับ
ก็อันนี้แหละครับเราเป็นห่วงก็เลยมาเป็นมาตรการที่เราจะป้องกันนายทุนในอนาคตนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ถ้าดูนะครับค่อนข้างจะ ก็ทิวทัศน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แต่ทีนี้เราต้องถ้าไม่ทำซะวันนี้นะครับ ผมว่าในอนาคตก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปสู่ผู้ประกอบการหรือนายทุนต่างๆได้นะครับ